สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมินนะคะมีสินค้าสวยๆมานำเสนอแล้วนะคะวันนี้นะคะมินก็มีงานกางเกงขาห้าส่วนนะคะแล้วก็มีงานกางเกงขายาวงานเข้าใหม่แถมให้ด้วยค่ะพี่ๆแล้วก็จัดราคาโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง นะคะหรือว่าท่านไหนที่สะดวก add ไลน์ใช้เบอร์นี้ add ไลน์หรือ ไอ ดี ไลน์นะคะก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถ add ไลน์แล้วก็ทักทายได้เลยติดต่อได้เลยตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง ห้าโมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิปทุกวันค่ะแล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยงนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะใครกดติดตามไม่เป็นเดี๋ยวท้ายคลิปเลยนะคะตอนคลิปจะจบจะมีโลโก้เด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลยเป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้มสามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลยก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดติดตามอีกทีนึงจะได้เป็นการติดตามช่องไปเลยนะคะวันนี้มีสินค้าเข้าใหม่เป็นงานกางเกงนะคะพี่ๆทั้งรุ่นที่มิ้นใส่นะคะแล้วก็ทั้งกางเกงขาห้าส่วนจะเห็นเลยว่าตัวเนี้ยเอาไปหมักโคนทองให้ด้วยใครที่ชอบอยากจะรับเตรียมจดรหัสเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้จะมีรหัสละตัวลายไม่ซ้ำนะคะพี่ๆต้องจดรหัสตัวที่ชอบแล้วก็ฟังไซส์ดีๆว่าตัวนี้มินยกเป็นไซส์อะไรนะคะจะแจ้งไซส์ให้แต่ละตัวเลยนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวจะเริ่มเลยค่ะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาเริ่มที่รอบเอวยี่สิบแปดกันก่อนเลย เริ่มที่รอบเอวยี่สิบแปดสะโพกไม่เกินสามสิบแปดค่ะเอวยี่สิบแปดสะโพกไม่เกินสามสิบแปดรุ่นนี้นะใครที่รออยู่นะคะรีบเลยเพราะว่านานๆทีจะมีงานหมักโคนทองเข้ามา งานผ้าตัวนี้นะคะจะเป็นงานผ้าฝ้ายเข็นมือมัดหมี่ย้อมครามตัวที่เป็นสีน้ำตาลทองตรงนี้ก่อนที่จะนำไปหมักโคลนเขาจะเป็นสีเทามะเกลือค่ะพี่ๆสีเทามะเกลือเป็นแบบนี้เดี๋ยวมินจะให้ดู คือเป็นย้อมสีธรรมชาติเลยสีเทามะเกลือก็คือจะเป็นสีเทาประมาณนี้นะคะเป็นงานผ้าเดียวกันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้และตัวนี้เป็นผ้าเดียวกันแต่ว่าตัวนี้สั่งทอเป็นสีพื้นส่วนตัวนี้นะคะเป็นลายมัดหมี่มาให้ทั้งผืนนะคะพี่ๆตัวนี้จากสีเดิมของเขาก็คือจะเป็นสีเทามะเกลือแบบนี้นะคะส่วนลายมัดหมี่จากสีครามค่ะพี่ๆลายมัดหมี่จากสีครามนะคะลายตัวนี้จะเป็นพื้นเทาลายครามพอนำไปหมักโคนทองแล้วเนี่ยจากสีครามก็จะกลายเป็นสีที่แบบเข้มขึ้นแต่ไม่ใช่ดำก็จะเป็นครามแบบสีเข้มๆหน่อยนะคะพี่ๆและจากสีเทาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลทองสีเขาก็จะมีความแบบว่าคลาสสิกขึ้นนะคะใครชอบที่มีแบบความคลาสสิกหน่อยรับรุ่นนี้ไปได้แล้วก็งานกางเกงรุ่นนี้นะ มีพี่ๆรีวิวกันเยอะมากๆว่าใส่สบายใส่ดีมากๆเลยนะใครชอบงานรุ่นนี้อยากจะรับนะคะพี่ๆค่ะรีบเลยหรือใครยังไม่เคยลองรับไปใส่พี่ๆต้องลองเลยค่ะว่าใส่เดินสะดวกสบายนั่งง่ายมากๆค่ะพี่ๆจะใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่อยู่บ้านก็ได้ใส่ชิลๆก็ได้ค่ะเป็นงานกางเกงขาห้าส่วนความยาวกางเกงจะอยู่ที่สามสิบนิ้วตัดมาเป็นทรงขาคุณนายนะคะใส่สบายแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็ไม่ยาวเทอะทะด้วยยาวอยู่ที่สามสิบนิ้วเท่านั้นใส่ง่ายสิบข้างมีกระเป๋าให้สองข้างเลยตัวนี้เอวยี่สิบแปดสะโพกไม่เกินสามสิบแปดนะคะรหัส เอ สองแปดหนึ่งใครที่ชอบลายนี้เลย เอ สองแปดหนึ่ง ยังคงราคาเดิมนะคะตัวนี้ราคาตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเป็นงานผ้าทอมือทอระทอมือทอลายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ๆนะคะตัวนี้ เอ สองแปดหนึ่ง ยังอยู่ที่รอบ เอว ยี่สิบแปด นะคะ เอ สองแปดหนึ่ง ได้ตัวนี้ใครชอบตัวนี้รับเลยนะคะพี่ๆตัวถัดไปค่ะรหัส เอ สองแปดสอง ตัวนี้จะเป็นลายน้ำไหลเป็นงานมัดหมี่ลายน้ำไหลค่ะพี่ๆนี่เลยสวยใครชอบนะใครใครชอบลายมัดหมี่แบบนี้นะคะเป็นแบบทอลายน้ำไหลค่ะพี่ๆสวยรหัส เอ สองแปดสอง ค่ะตัวนี้รหัส เอ สองแปดสอง สวยมากนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่เข็นมือเนื้อผ้านะเขาก็จะมีความหนานุ่มใส่สบายแต่ว่ายังคงมีความแบบไม่ร้อนนะเพราะว่างานผ้าฝ้ายเนี่ยจะระบายเหงื่อได้ดีแล้วก็งานกางเกงอัดซับผ้ากาวเรียบร้อยมีความอยู่ทรงมากยิ่งขึ้นตัวนี้นะคะพี่ๆขาจะเป็นรหัส เอ สองแปดสาม คือลายในหุ่นเลย เอว ยี่สิบแปด นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเท่านั้นนี่เลย ลายมัดหมี่แต่ละตัวไม่ซ้ำนะคะชอบตัวไหนจดรหัสตัวนั้นได้เลยแต่ว่า เอว ยี่สิบแปด จะมีให้เลือกอยู่สามตัวเท่านั้นนะคะพี่ๆรหัส เอ สองแปดหนึ่ง เอ สองแปดสอง และ เอ สองแปดสาม จะเป็นตัวที่หุ่นนะคะ เอว ยี่สิบแปด จะยกครบเรียบร้อยแล้วท่านไหนที่อยากจะรับรอบ เอว ยี่สิบแปด ก็คือจดรหัสนะคะแล้วก็ติดต่อมาได้เลยต่อไปจะเป็นรอบ เอว สามสิบ นะคะ เอว สามสิบ เนี่ยมาแค่สองตัวเท่านั้น เอว สามสิบ มาแค่สองตัวเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้นี่เลย เอว สามสิบ สะโพกไม่เกินสี่สิบความยาวสามสิบนิ้วนะคะตัวนี้ค่ะพี่ๆเป็นลายน้ำไหลสีตุ่นๆเลยลายน้ำไหลสีตุ่นๆเลยใครชอบสีแบบคลาสสิกแนะนำเลยค่ะพี่ๆสีนี้ก็สวยแล้วก็เป็นลายน้ำไหลด้วยลายหายากแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ส่วนมากแล้วจะทอลายเป็นมัดหมี่มาซะส่วนใหญ่ลายน้ำไหลจะไม่ค่อยมีสังเกตได้เลยนะคะพี่ๆตัวนี้รหัส เอ สามศูนย์หนึ่ง ค่ะ เอ สามศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เลยค่ะพี่ๆตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบ ต่อไป ตัวนี้รหัส เอ สามศูนย์สอง ค่ะลายมัดหมี่ เอ สามศูนย์สอง ลายมัดหมี่ตัวนี้ก็สวยนะคะใครชอบลายนี้ก็รับได้เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเอวสามสิบสะโพกไม่เกินสี่สิบตอนนี้เอวสามสิบมีแค่สองตัวเท่านั้น เอ สามศูนย์หนึ่ง ลายน้ำไหลและ เอ สาม เอ สามศูนย์สอง จะเป็นลายมัดหมี่แบบนี้เลยนะคะใครชอบรับได้นะคะสามสิบมีสองตัว สามสิบมีแค่สองตัวเท่านั้นรีบเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยงานรุ่นนี้ไม่ค่อยมีลายซ้ำจะเป็นลายใหม่มาเรื่อยๆหรือว่ารอบหน้าอาจจะไม่ใช่หมักโคนทองนะคะพี่ๆค่ะ รอบนี้จัดโปรโมชั่นให้หมักโคนทองให้ราคาเดียวกันกับตัวที่เป็น fix สีเลยนะคะตัว fix สีรอบก่อนเดี๋ยวมิ้นจะมีอัปเดตให้ด้วยนะคะพี่ๆใครชอบก็เดี๋ยวเตรียมเลยนะคะรหัส เอ สามสองหนึ่ง ต่อไป เอว สามสอง สะโพกไม่เกินสี่สิบสอง รอบ เอว สามสิบสอง สะโพกไม่เกินสี่สิบสองค่ะความยาวเท่ากันสามสิบนิ้วทุกตัว รหัส เอ สามสองสอง ค่ะ เอว สามสอง รหัส เอ สามสองสอง รอบ เอว สามสิบสอง ค่ะพี่ๆ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เอว สามสอง นะคะตัวนี้ตัวแรก ลายน้ำไหล เอว สามสอง ก็มีอุ้ยตัวนี้สวยนะแต่ว่าลายน้ำไหลก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะพี่ๆตัวนี้รหัส เอ สามสองสอง ค่ะ เอ สามสองสอง เมื่อกี้ เอ สามสองหนึ่ง เนาะตัวนี้รหัส เอ สามสองสอง ค่ะ ตัวนี้รหัส เอ สามสองสอง นะคะตัวนี้สวย รับเลย เอ สามสองสอง นะคะแจ้งได้ค่ะลายน้ำไหล ไซส์สามสิบสองอยู่นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะต่อไป เอ สามสองสาม ค่ะได้ลายมัดหมี่ลายนี้เลย เอ สามสองสาม ค่ะ รหัส เอ สามสองสาม นะคะได้ลายมัดหมี่ลายนี้นะเป็นงานผ้าทอมือทอลายนะคะพี่ๆผ้าทอมือทอลายเลยนะคะ เอว สามสอง มีตามนี้นะคะรอบ เอว สามสอง นะคะจะมีอยู่สามลายให้เลือก รอบ เอว สามสอง มีสามลายให้เลือกค่ะพี่ๆชอบตัวไหนจดรหัสติดต่อมาได้เลยต่อไปจะเป็นรอบ เอว สามสิบสี่ ค่ะพี่ๆใครอยากดูลายเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งไลน์ให้ดูค่ะ ต่อไป เอว สามสี่ สะโพกไม่เกินสี่สิบสี่ค่ะ เอว สามสิบสี่ สะโพกไม่เกินสี่สิบสี่พี่ๆค่ะแจ้งนิดนึงสำหรับลูกค้าที่ ทักแชทเข้ามาแล้วขอชมสินค้ามิ้นจะยังไม่ได้เก็บไว้ให้นะคะแต่ถ้าใครที่แจ้งว่ารับสินค้ารหัสตัวนี้เลยคือมิ้นเก็บสินค้าตัวนั้นไว้ให้เลยค่ะก็คือได้แน่นอนแต่ถ้าใครที่ขอดูรูปภาพเฉยๆมิ้นจะยังไม่ได้เก็บสินค้าไว้ให้แต่ว่าจะส่งรูปให้นะคะพี่ๆใครแจ้งรับก่อนก็คือทันนะคะเพราะว่าลายไม่ซ้ำนะคะรีบเลยตัวนี้รหัส เอ สามสี่หนึ่ง ค่ะ เอว สามสี่ สะโพกไม่เกินสี่สิบสี่ความยาวสามสิบนิ้วรหัสคือ เอ สามสี่หนึ่ง ค่ะ รหัสคือ เอ สามสี่หนึ่ง ได้ลายนี้เลย หมักโคนทองทุกตัวนะคะสวยๆเลยพี่ๆชอบตัวไหนรีบเลยนะคะต่อไป เอ สามสี่สอง ค่ะตัวนี้รหัส เอ สามสี่สอง ลายนี้ค่ะ รหัส เอ สามสี่สอง ค่ะ เอ สามสี่สอง รอบ เอว สามสี่ สะโพกไม่เกิน สี่สิบสี่ ค่ะ ตัวถัดไปตัวนี้จะเป็นลายมัดหมี่ยอดสนนะคะ เอ สามสี่สาม ค่ะ ลายมัดหมี่ยอดสน เอ สามสี่สาม รหัส เอ สามสี่สาม นะคะ เอ สามสี่สาม นะ ตัวละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ เอ สามสี่สี่ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ สามสี่ ที่ลายเล็กลงมาหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายเล็ก เอ สามสี่สี่ ค่ะพี่ๆลายน้ำไหล เอ สามสี่สี่ ลายน้ำไหลนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ รหัส เอ สามสี่สี่ ค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้รหัส เอ สามสี่ห้า ไซส์ สามสี่ มีให้เลือก ห้า ลายเลย เอว สามสิบสี่ มีให้เลือก ห้า ลายเลยค่ะพี่ๆค่ะ ดูเลยว่าใส่ง่ายใส่สบายมาก บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่โดนรีวิวในหน้าไลฟ์สดเลยว่าใส่ดีมากๆ สั่งมาหลายตัวแล้วนะคะพี่ๆค่ะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันนานๆทีจะมีเข้ามา เอ สามสี่ห้า ตัวนี้ค่ะ ไซส์ สามสี่ สะโพกจริงไม่เกิน สี่สี่ นะ ลายไม่ซ้ำเลือกลายได้เลยชอบตัวไหนต้องรีบติดต่อไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะคะ เอว สามสิบสี่ มี ห้า ตัวนะคะ พี่ๆใครชอบจดรหัสติดต่อมาได้เลย ต่อไปค่ะ รอบเอว สามสิบหก สะโพกไม่เกิน สี่สิบหก ค่ะ เอว สามสิบหก สะโพกไม่เกิน สี่สิบหก มาที่ตัวแรก ตัวแรกก็คือจะเป็นแบบลายเล็กๆหน่อย ใครชอบนะ ลายเล็กๆรับเลย เอ สามหกหนึ่ง ค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เอ สามหกหนึ่ง ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หน้าหลังลายแบบนี้เลย รหัส เอ สามหกหนึ่ง ไซส์ สามสิบหก ค่ะ รหัส เอ สามหกหนึ่ง ต่อไปตัวนี้ เอ สามหกสอง นะคะ รหัส เอ สามหกสอง รหัส เอ สามหกสอง ค่ะ นี้เลย รหัส เอ สามหกสอง นะคะพี่ๆ ผ้าเนื้อดีแน่นอน แล้วก็แต่แจ้งนิดนึงเนาะว่าด้วยความที่เขาเป็นงานผ้าทอมือ งานผ้าฝ้ายมัดหมี่ย้อมคามแบบนี้ มิ้นขอแจ้งนิดนึงว่าในกรณีที่พี่ๆจะซักทำความสะอาด พี่ๆไม่ต้องแช่น้ำนานนะคะ ห้ามแช่น้ำนานเกิน ห้า นาที เพราะด้วยความที่เขาเป็นงานย้อมสีย้อมธรรมชาตินะคะพี่ๆค่ะ วิธีการซักคืออาจจะแช่น้ำแบบแป๊บหนึ่งหรือว่าตีฟอง ตีฟองที่ใช้เป็นน้ำยาซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำยาซักผ้าที่ไม่มีส่วนผสมของสารฟอกขาวนะคะ หรือจะใช้แชมพูครีมอาบน้ำก็ได้ค่ะพี่ๆ ตีไปกับน้ำในกระมังใช่ไหมคะ แล้วก็จุ่มลงไปขยำขยำแล้วก็เอาออกมาล้างน้ำและบิดตากได้เลยนะคะ ไม่ต้องแช่นานนะคะ พี่ๆขาแจ้งนิดนึงเนาะ แล้วก็ใช้น้ำยาซักที่ถนอมผ้าหน่อยนะคะ ไม่แนะนำให้ซักเครื่องนะพี่ๆขาไม่แนะนำเลยค่ะ เพราะด้วยความที่หนึ่งเลยเขาเป็นงานทอมืองาน handmade ก็เลยขออนุญาตนิดนึงว่าซักมือจะใช้งานได้คงทนนานยิ่งกว่านะคะพี่ๆ แต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลาเลยนะคะ พี่ซักเครื่องได้ไหมที่ไม่มีเวลาเลย ซักได้เหมือนกัน แต่ว่าสีเขาอาจจะ ซีดเร็วพูดตามตรงเลยนะคะเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเลยเครื่องซักผ้าเขามีแรงในการซักใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าอยากจะซักเครื่องจริงๆก็ซักได้นะคะพี่ๆแต่ว่าใช้ถุงซักนะคะแล้วก็น้ำยาก็เป็นน้ำยาที่ไม่มีส่วนผสมของสารฟอกขาวแต่ก็จะขึ้นอยู่วิธีการดูแลรักษาว่าพี่จะใช้สินค้าเนี่ยได้นานแค่ไหนนะคะอยู่ที่การดูแลรักษาของพี่ๆเลยนะคะแต่มีแนะนำให้ซักมือจะใช้คงทนได้นานที่สุดนะคะพี่ๆ เอ สามหกสาม นะคะไซส์สามสิบหกตัวที่สาม เอ สามหกสาม นะคะพี่ๆตัวนี้เลยสวยมากนะคะลายน้ำไหลสามสิบหกได้ลายเล็กนะคะวิตัวนี้สวยมากเป็นลายมัดหมี่ยอดสนนะคะพี่ๆ เอ สามหกสี่ นี่เลย เอ สามหกสี่ ลายนี้ลายมัดหมี่ยอดสนนะคะต้องมีติดตู้ลายเนี้ยต้องมีติดตู้เป็นลายยอดฮิตยอดฮิตเนี่ยก็จะมีกุหลาบพันปีลายยอดสนเนี้ยคือต้องมีติดตู้เลยนะคะตัวนี้รหัส เอ สามหกสี่ เอ สามหกสี่ นะคะพี่ๆใครชอบรับได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับพี่ๆชอบลายไหนมากกว่าสามารถเลือกลายตามใจชอบได้เลยนะคะไซส์สามสิบหกมีตามนี้เดี๋ยวขออนุญาตจัดโปรตัวนี้นิดนึงคือด้วยความที่ว่าเขาเป็นงานสินค้าผ้าในสต็อกนะคะพี่ๆแล้วทำให้ในการวางผ้าเนี่ยจะต้องพับเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปการที่เราพับเป็นชั้นเป็นชั้นอาจจะมีแบบเห็นแบบที่เป็นรอยของงานแบบว่าผ้าไหมคะคือตัวนี้มันจะเป็นรอยพับเห็นไหมเอ่ยสีเขาจะมีการซีดตรงนี้ขอลูกค้าที่รับได้นะคะตัวนี้ขอลูกค้าที่รับได้จะยกทีละตัวมีทั้งหมดสามตัวลายไม่เหมือนกันมีทั้งหมดสามตัวลายไม่เหมือนกันก็คือเดี๋ยวมิ้นจะยกให้ดูทั้งตัวเลยว่าเขาเป็นตรงไหนแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นแค่ตรงช่วงนี้นะคะพี่ๆอ่ะดูก่อนแต่ด้านหน้าเนี่ยไม่มีปัญหาเลยจะน่าจะมีแค่ฝั่งเดียวคือด้านหลังคือตรงนี้มีปัญหาแค่ฝั่งเดียวด้านหลังฝั่งนี้ที่เหลือคือปกติตัวนี้ให้ราคาห้าร้อยแต่ขอลูกค้ารับได้แล้วก็ถ้ารับแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนสินค้าคืนได้หรือไม่สามารถคืนสินค้าได้เลยนะคะพี่ๆ เอว สามสิบตัวนี้นะคะให้ห้าร้อยรหัส เอ หนึ่ง รหัส เอ หนึ่ง ให้ห้าร้อยบาทรอบเอวสามสิบค่ะ เอ หนึ่ง รอบเอวสามสิบขอลูกค้าที่รับได้เอาไปใส่ชิวๆที่บ้านใส่เดินตลาดได้นะคะพี่ๆขาไม่ต้องแบบขอลูกค้าแบบไม่ซีเรียสรับได้เอาไปเลย เอว สามสิบให้ห้าร้อยตัวนี้รหัส เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอว สามสิบ ห้าร้อยบาทได้หนึ่งท่านเท่านั้นนะคะใครรับได้รับค่ะพี่ๆตัวถัดไปรหัส เอ สอง เอ สอง เป็น เอว สามสิบสอง ค่ะลายน้ำไหลอ่ะดูก่อน เอว สามสิบสอง ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆนี่เลยรหัส เอ สอง รอบ เอว สามสิบสอง ให้ราคาห้าร้อยเป็นลายน้ำไหลเป็นลายน้ำไหลแบบนี้เลยนะคะใครชอบรับได้นะคะ เอว สามสิบสอง นะห้าร้อยบาทรหัส เอ สอง ต่อไปรหัส เอ สาม ค่ะนี่ค่ะพี่ๆตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่เยอะนะแต่ขอลูกค้าที่แบบไม่ซีเรียสเขาจะมีรอยเห็นไหมคะ สีเขาจะแบบด่างไป เพราะมันเป็นรอยรอยพับของผ้าค่ะพี่ๆตัวนี้เป็นหน้าหลัง เอวสามหก ห้าร้อยค่ะรับไปเลยลายน้ำไหลด้วย เอ สาม รหัส เอ สาม ไซส์สามหกให้ราคาห้าร้อยนี่ค่ะ มีสามตัวค่ะพี่ๆราคาห้าร้อยบาทขอลูกค้ารับได้นะใครสนใจอยากจะรับรีบเลยค่ะพี่ๆขาแค่อย่างละตัวไซส์ละตัวไม่ซ้ำ ตัวถัดไปตัวนี้ก็จะเป็นงานหมี่ขั้นที่ขออนุญาตอัปเดตเนาะว่ามีเหลือไซส์อะไรบ้างราคาเดิมเจ็ดร้อยเก้าสิบตัวนี้ไม่ได้หมักโคลนแต่ว่าเราเป็นลายมัดหมี่แล้วสอดดิ้นเงินนะคะตัวนี้นี่ค่ะเป็นลายมัดหมี่และสอดดิ้นเงินเวลาใส่โดนไฟเขาก็จะมีความแบบวิบแบบแบบนิดนึงนะคะสวยนะพี่ๆลายเล็กๆแบบนี้เลย เอ สองเก้า ค่ะตัวนี้ เอ สองเก้า ยาวเท่ากันความยาวสามสิบนิ้วค่ะห้าส่วนนะคะเนื้อผ้าเดียวกันเลยแต่ว่าแค่นำไป fix สีหมักนิ่มนิดหน่อยเฉยๆนะคะหมักนิ่มแล้วก็ fix สีให้ตัวนี้แต่ตัวนั้นอะที่ก่อนหน้านี้ที่ยกคือเป็นหมักโคนนะคะหมักโคนทองตัวนี้หมักนิ่ม fix สีสีก็ยังคงเดิมนะคะ เอ สองเก้า ขอ เอว สามสอง หนึ่งท่านเจ็ดร้อยเก้าสิบ เอ สองเก้า รอบ เอว สามสิบสอง หนึ่งท่านค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะรหัส เอ สองเก้า นะคะพี่ๆต่อไป เอ สองเจ็ด ค่ะตัวนี้ก็สวยรหัส เอ สองเจ็ด นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะพี่ๆตัวนี้ก็จะเป็นสีครามเลยใครที่มองหากางเกงสีครามใส่ชิวๆนะแนะนำเป็นตัวนี้เลยเนื้อผ้าดีแล้วผ้าเนี่ยซักแล้วจะนิ่มขึ้นด้วยนะคะพี่ๆหมักนิ่มฟิกสีเรียบร้อย เอ สองเจ็ด นะคะมียี่สิบแปด สามสอง สามสี่ สามหกสะโพกบวกสิบจากรอบเอวนะ สะโพกบวกสิบจากรอบเอวรหัส เอ สองเจ็ด ค่ะยี่สิบแปด สามสอง สามสี่ สามหก เจ็ดร้อยเก้าสิบเป็นงานขาคุณนายนะคะเป็นงานขาคุณนายห้าส่วนอุ้ยตัวนี้พี่ๆต้องรับเลยผิวมากเป็นงานหัวแดงเชิงแดงแต่ตัวนี้วางลายขวางให้วางลายขวางคือสวยมากก็คือจะได้สีช่วงข้างค่ะ เป็นขาคุณนายเหมือนกันผ้านิ่มผิวทิ้งตัวเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่สี่ตะกอทอมือและนำไปหมักโคนทองค่ะ มัดหมี่สี่ตะกอทอมือหมักโคนทองสีสวยผ้านิ่มผิวๆแบบนี้เลยเป็นงานขาห้าส่วนใครอยากได้เอาไปใส่รับเลยค่ะพี่ๆรหัส ซี เอ็น หนึ่งสาม ค่ะรหัส ซี เอ็น หนึ่งสาม นะคะสวยมากตัวนี้มีเอวยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก ราคาตัวละ แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะตัวนี้ สี่ตะกอทอมือหมักนิ่มแล้วก็หมักโคนนะคะหมักโคนทองผิวๆนิ่มๆเลยผ้าจะมีความเหลือบๆเงาๆสังเกตได้เลยว่าเวลาแบบขยับผ้าขยับตัวกางเกงจะมีความแบบเหลือบๆเงาๆหมักโคนทองสวยมากรับไปเลย ซี เอ็น หนึ่งสาม ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก แปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะรับได้เลยแปดร้อยเก้าสิบ มีไทยลื้อหนึ่งตัว ไทยลื้อหนึ่งตัวให้ราคาพิเศษเจ็ดร้อยเก้าสิบจริงๆราคานี้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าผ้าตัวนี้คือราคามาสูงมากแล้วเขามาเป็นเซ็ตตัวนี้คือตัดแค่ตัวกางเกงห้าส่วนมาให้จริงๆงานงานผ้าเขาจะมาเป็นคู่คือคู่หนึ่งเนี่ยจะมีสีพื้นด้วยตัดเสื้อได้กับสีที่เป็นลายแบบนี้คือตัดเป็นช่วงผ้าถุงหรือจะเป็นกางเกงหรือจะเป็นแบบกระโปรงก็ได้แต่ว่าตัวนี้มิ้นแบ่งมาให้เลยก็คือแต่ว่ามีชิ้นเดียวนะคะขอเอวสามสอง ขอเอวสามสองได้สีเหลืองทองนะสวยมาก เอวสามสองผ้าเนื้อดีค่ะเป็นงานไทยลื้อแล้วคอลายละเอียดมากลายหับสลับกับลายน้ำไหล ลายหับสลับกับลายน้ำไหลค่ะพี่ๆตัวนี้เลยถ้าไหนสนใจนะขอเอวสามสอง เจ็ดร้อยเก้าสิบรหัส ซี เอ็น หนึ่งสี่ ซี เอ็น หนึ่งสี่ หนึ่งท่าน เอวสามสอง เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะพี่ๆรับไปได้เลย ต่อไป เมื่อกี้ ซี เอ็น หนึ่งสี่ เอวสามสอง เนาะตัวถัดไปค่ะ ซี เอ็น หนึ่งสอง ผ้าผิวนิ่มและทิ้งตัวเป็นมัดหมี่สีครามค่ะ ซี เอ็น หนึ่งสอง ตัวนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบจัดโปรโมชั่นหกร้อยเก้าสิบบาท ซี เอ็น หนึ่งสอง นะคะพี่ๆค่ะยี่สิบแปด สามสอง สามสี่ สามสิบหกค่ะยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกนะคะ ซี เอ็น หนึ่งสอง หกร้อยเก้าสิบบาท ซี เอ็น หนึ่งสอง ก็จะเป็นยี่สิบห้าตะกอมัดหมี่นะคะ ซี เอ็น หนึ่งสอง ยี่สิบแปด สามสอง สามสี่ สามหก หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะสีถัดไปจะเป็นสีแบบออกโทนแดงน้ำตาลค่ะพี่ๆตัวนี้มีสามสองกับสามหกเท่านั้นไซส์ละหนึ่งท่าน ซี เอ็น หนึ่งหนึ่ง ซี เอ็น หนึ่งหนึ่ง ค่ะ ซี เอ็น หนึ่งหนึ่ง สามสองกับสามหกตัวละหกร้อยเก้าสิบผ้าคือผิวนิ่มมาก หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นรับไปเลย ซี เอ็น หนึ่งศูนย์ ค่ะตัวนี้สีครามแล้วลายมัดหมี่จะเป็นออกโทนสีครีมครีมทองน้ำตาลทองนิดหน่อยนะคะ ซี เอ็น หนึ่งศูนย์ เนี่ยมีสามสอง สามสี่ สามหกค่ะ สามสอง สามสี่ สามสิบหกค่ะผิวๆเลย สามสอง สามสี่ สามหก ซี เอ็น หนึ่งศูนย์ หกร้อยเก้าสิบนะคะ ซี เอ็น หนึ่งศูนย์ ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทถ้าไหนสนใจอยากจะรับเนาะสามารถจดรหัสแล้วก็ติดต่อมาได้เลยตัวถัดไปขอเป็นงานกางเกงแม่ค้าตัวนี้แจ้งนิดนึงว่ามิ้นมาจัดโปรให้ปกติราคาจะต้องอยู่ที่ตัวละแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะพี่ๆแต่ว่าอาจจะมีเทคนิคการเย็บผิดพลาดไปนิดนึงเนาะพี่ๆเนาะคือไซส์อะไรเหมือนเดิมแต่ว่าการเย็บเนี่ยของช่างเขาอาจจะมีลายที่ ไม่ตรงกันนะคะคือขออนุญาตคละให้ไปเลยนะลายเขาอาจจะไม่ตรงกันขออนุญาตคละให้ไปเลยนะคะพี่ๆจะมีลายไม่ตรงน่าจะเป็นช่วงตรงนี้นะคะพี่ๆที่เป็นลาย ลายตรงนี้เย็บเหมือนไม่ตรงกันนิดหน่อยอาจจะมีเหลื่อมๆกันนิดนึงเนาะขออนุญาตจัดโปรโมชั่นให้ลดไปเลยทันทีค่ะพี่ๆเหลือตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดโปรโมชั่นจนกว่าสินค้าจะหมดใครที่อยากจะรับในราคานี้รับเลยเพราะว่าได้คุ้มมากหนึ่งเลยคือเป็นงานต่อสะโพกต่อสะโพกใช้ผ้าเยอะมากๆค่ะพี่ๆต่อสะโพกคือใช้ผ้าเยอะมากๆแล้วผ้าคือนิ่มผิวทิ้งตัวตัวนี้เป็นลายเอ่อ ลายกุหลาบพันปีนะคะเป็นลายกุหลาบพันปีแบบนี้เลยเป็นลายยอดฮิตเนาะแล้วก็ต่อสะโพกแบบนี้ใช้ผ้าเยอะจริงๆค่ะพี่ๆสีครามด้วยนะคะผ้าจะผิวนิ่มทิ้งตัวลายในตัวจะเป็นลายลูกแก้วนะคะ บี เค หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ให้ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะเป็นขาคุณนายนะ ขาคุณนายต่อสะโพก บี เค หนึ่งหนึ่ง ค่ะ มียี่สิบหกด้วยยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกค่ะยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกนะคะ บี เค หนึ่งหนึ่ง ตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ อ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะขออภัยตัวนี้ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะเจ็ดห้าศูนย์นะมียี่สิบหกถึงสามสิบหกเลย บี เค หนึ่งหนึ่ง จดรหัสติดต่อมา บี เค หนึ่งหนึ่ง จดรหัสแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะคะต่อไปค่ะตัวนี้สีสวยมากก็จะเป็นแบบว่าเครือรุ้งนะคะสามารถจับแมทกับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีเลยไม่ว่าจะเป็นโทนแดงโทนน้ำตาลแดงจะเป็นโทนน้ำตาลโทนเหลืองทองโทนม่วงโทนชมพูโทนฟ้าได้นะคะสามารถจับแมทกับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีส่วนตัวนี้จะเป็นลายเหมือนกับลายเอ่อลายยกดอกพี่ๆคือสวยนะเขาจะเรียกว่าลายขิดยกดอกอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ๆสวยมากลายในตัวนะคะแล้วก็ลายมัดหมี่ก็จะได้ลายแบบนี้แล้วก็ใช้หลายสีในการทอนะคะเป็นงานเครือรุ้ง บี เค หนึ่งสอง เจ็ดร้อยห้าสิบบาทมีรอบเอวยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหกด่วนเลยเป็นขาคุณนายต่อสะโพก นี้เลยค่ะพี่ๆสวยมากจับแมทได้ง่าย บี เค หนึ่งสอง ครบไซส์นะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้นะคะสามารถติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เก้า หก สี่ หก หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ